บทที่ 7419 7421 การที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาละทิ้งแบล็กวอเตอร์อย่างสิ้นเชิงเป็นสัญญาณบอกเล่าให้ชาวโลกรู้ว่าเบอร์นาร์ด เอลโนได้รับชัยชนะชื่อเสียงของเขากำลังรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด เขามีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากมาย แม้แต่เศรษฐีบางคนก็ยังยกย่องเขา และทันใดนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่คาดคิดบนโลกออนไลน์ที่สนับสนุนเบอร์นาร์ด เอลโนประชาชนที่ไม่รู้ความจริงจึงคิดไปเองว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของเบอร์นาร์ด เอลโนจะนำไปซึ่งสู่การสูญเสียในตลาดสหรัฐอเมริกา ครั้งใหญ่ด้วยความที่ไม่อยากทำให้วีรบุรุษของตัวเขาต้องผิดหวัง บางคนจึงรีบไปที่ร้านของเบอร์นาร์ด เอลโนในสหรัฐอเมริกาเพื่อซื้อสินค้าหลายชิ้น แล้วโพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียพร้อมแคปชั่นว่า ผมอยากทำหน้าที่ของตัวฉันเองเพื่อรักษาความยุติธรรม หากผมไม่สามารถเผชิญหน้ากับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ได้อย่างตรงไปตรงมา อย่างน้อยผมก็ช่วยสนับสนุนเบอร์นาร์ด เอลโนอย่างสุดความสามารถ โพสต์ดังกล่าวได้รับยอดไลค์และคอมเมนต์อย่างล้นหลามอย่างไม่คาดคิด ทันใดนั้น เทรนด์หนึ่งก็ผุดขึ้นมาบนโลกออนไลน์ การช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์ดังของเบอร์นาร์ด เอลโนกลายเป็นกิจกรรมที่ใครๆก็ปรารถนาในตอนนี้และมีชื่อเสียงที่สุด ความรู้สึกนี้เปรียบเสมือนกระแสความนิยมที่แผ่ขยายไปทั่วโลกกรอบตัวเหมือนของลาบูบู หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ลาบูบูตุ๊กตาตัวเล็กราคาประหยัด สามารถขายได้หลายร้อยหรือหลายพันดอลลาร์ เพราะชาวเน็ตทั่วโลกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทรนด์แฟชั่นล่าสุด การเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนทันสมัยที่สุดในโลก ดังนั้นแม้จะมีราคาสูงลิ่วผู้คนก็ยินดีจ่ายเพื่อแลกกับการมีชื่อเสียงและความทันสมัย สินค้าหรูหราของเบอร์นาร์ด เอลโนปกติก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น สินค้าทุกชิ้นในร้านของเขาขายในราคาเต็ม และไม่มีส่วนลดใดๆ ซึ่งถือเป็นข้อเสนอที่เหนือกว่าราคาสินค้าราคาแพงลิบลิ่วของสินค้าแต่ละชนิดอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยเหตุนี้ ร้านค้าแบรนด์ของเขาทั่วโลกจึงต้องเผชิญกับกระแสความคลั่งไคล้ของผู้บริโภคอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ลูกค้ากลุ่มแรกๆ แห่กันมาจับจ่ายซื้อของที่ดีที่สุดและได้รับความนิยมสูงสุด แม้ในเวลาที่ต้องกักตุนสินค้า พวกเขาก็ยินดีรับข้อเสนอนี้ด้วยความยินดี ท้ายที่สุดแล้วแม้ระบบการจัดเก็บสินค้าจะซับซ้อน แต่ก็มักจะมาในราคาเต็มเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าราคา 100 หยวนจะไม่ขายในราคา 1,000 หยวนหลังจากสินค้ายอดนิยมหมดแม้แต่สินค้าที่ไม่ต้องจัดเก็บแต่ก็ขายช้าก็ถูกซื้อไป ต่อมาสินค้าที่ถูกละเลยมานานก็เริ่มถูกซื้อ แม้แต่สินค้าที่มีราคาแพง ซับซ้อนและซับซ้อนจนแค่คิดว่าจะซื้อก็ดูถูกสติปัญญาของตัวเอง ก็ยังถูกซื้อไปทีละชิ้นร้านค้าทั่วอเมริกากำลังมีสินค้าเหลือน้อย บางร้านขายหมดภายใน1 ชั่วโมง สินค้าหน้าร้านทั้งหมดถูกซื้อไปก่อนเที่ยงคืน ร้านค้าทุกสาขาในอเมริกาเหนือก็ขายหมด ทุกร้านเหลือเพียงชั้นวางสินค้าว่างเปล่า และพนักงานกลุ่มหนึ่งที่กลับมามีความสุขอีกครั้งสำหรับพนักงานเหล่านี้ วันนี้เป็นเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยทีเดียว ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้รับเงินเดือนฟรี 3 ปีและจะเสียค่าคอมมิชชั่น แต่พวกเขาก็สามารถทำผลงานได้ในระดับเดียวกับหลายเดือนก่อนหน้านั้นได้ภายในคืนเดียว และรายได้จากค่าคอมมิชชั่นก็ค่อนข้างมากขึ้นเยอะแล้ว ทางเข้าร้านแต่ละร้านมีคนมากมายที่ต้องการซื้อของหรือถ่ายรูปและเช็คอิน คนเหล่านี้ล้อมรอบประตูและหน้าต่าง และแต่ละคนก็ใช้วิธีของตัวเองเพื่อฉวยโอกาสจากความนิยมอันโดดเดี่ยวของเบอร์นาร์ด เอลโน เบอร์นาร์ด เอลโนตกตะลึงเมื่อได้รับรายงานยอดขายจากผู้อำนวยการประจำภูมิภาค แม้ว่าเขาจะเป็นผู้บุกเบิกการตลาดแบบเน้นกระแส แต่เขาก็คาดการไว้นานแล้วว่าผลประกอบการของร้านค้าปลีกจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่ามันจะรุนแรงถึงขนาดนี้ เมื่อมีรายงานการขาดแคลนสินค้าคงคลังและแม้กระทั่งสินค้าหมดเกลี้ยงไปทั่วโลก เขาจึงโทรหาผู้ช่วยทันทีและสั่งการว่า ให้โรงงานทุกแห่งทำงานล่วงเวลาโดยทันที โดยจ่ายค่าล่วงเวลาสูงสุดตามกฎหมายและข้อบังคับท้องถิ่น ยิ่งเร็วยิ่งดีให้แน่ใจว่าห่วงโซ่อุปทานและห่วงโซ่การผลิตทั้งหมดจะเติมสินค้าเข้าสู่ตลาดโลกได้ภายใน 5 วัน ผู้ช่วยตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า ท่านประธานครับ ห่วงโซ่อุปทานไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาหลักคือกำลังการผลิตของเรามีจำกัดอย่างมาก สินค้ายอดนิยมหลายรายการของเราทำด้วยมือโดยช่างฝีมือ และเราไม่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นจำนวนคำสั่งซื้อจากร้านค้าก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเราไม่สามารถผลิตได้ตามกำลังการผลิตของเราเป็นเวลานาน เบอร์นาร์ด เอลโนกล่าวว่า ง่ายมากส่งวัตถุดิบสำหรับสินค้ายอดนิยมเหล่านี้ไปจีนทันที แล้วให้ผู้ผลิตตามสัญญาของเราผลิตให้เสร็จอย่างน้อย 90% สุดท้ายนำฉลากและพิมพ์กลับมาปารีสเราก็จะสามารถติดฉลากสินค้า Made in China ได้อย่างถูกกฎหมาย การใช้โลโก้ของฝรั่งเศสได้รับอนุญาตตามกฎหมาย เขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำ แต่กระเป๋าที่ผลิตโดยช่างฝีมือชาวจีนนั้นดีกว่ากระเป๋าที่ผลิตโดยช่างฝีมือชาวปารีสมาก และอายุการใช้งานก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย2 เท่า เราควรเตือนฝ่ายผลิตของจีนให้ลดมาตรฐานคุณภาพลงให้มากที่สุดใช่ไหม ไม่เช่นนั้นถ้าเราซื้อกระเป๋าที่ไม่พังนาน10 หรือ 8 ปี ต่อไปเราจะขายมันออกได้อย่างไร ผู้ช่วยถามเขาอย่างกังวล ท่านประธานแบบนี้ไม่เหมาะสมไม่ใช่เหรอ เบอร์นาร์ดเอลโนถามอย่างโกรธโกรธ ไอ้เวรแกต้องตัดสินใจแทนฉันด้วยเหรอว่ามันเหมาะสมหรือไม่ ฉันเป็นประธาน ทำตามที่ฉันบอก เราเคยทำแบบนี้มาก่อน ผู้ช่วยพูดอย่างเคอะเขินว่า ท่านประธานตอนนี้ท่านเป็นคนละคนเลยชื่อเสียงของท่านกำลังพุ่งสูงสุดทั่วโลก ถ้าเราสร้างข่าวว่ากลุ่มของเรามุ่งแต่กำไร มันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของท่านอย่างมหาศาล ท่านควรระวัง เบอร์นาร์ดเอลโนตื่นขึ้นมาทันที ใช่ ใช่ ตอนนี้ข้าเป็นวีรบุรุษของโลกแล้ว ถ้าข้าเริ่มขายสินค้า OEM แล้วมีคนรู้เข้าชื่อเสียงอันสูงส่งที่ข้าสร้างขึ้นมาเพราะเย่เฉินให้จะพังทลายลงทั้งหมดไม่ใช่หรอกหรือ เมื่อคิดเช่นนี้เขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ชื่อเสียงของเขาทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อหาเงินได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เขาจึงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นทันทีว่า คุณช่วยเตือนสติฉันได้ดีเลยทีเดียว ฉันคิดเรื่องนี้ไม่รอบคอบเลยแบบนี้แล้วเป็นไงบ้าง ตอนนี้สินค้าเราขาดตลาดลองร่วมมือกับบริษัทอื่นๆ และทำกิจการร่วมค้ากันดูเหมือนกับแบรนด์เสื้อผ้าอื่นๆ ดีกว่าแบบนี้พวกเขาจะได้ออกแบบและรับผิดชอบการผลิตร่วมกัน เราแค่ต้องอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายการค้าและโลโก้ แล้วก็รับผิดชอบยอดขายแบบนี้เราก็ไม่ต้องผลิตอะไรเลย แถมยังได้สินค้าร่วมกันเยอะๆอีกด้วยรับรองว่าได้เงินแน่นอนแถมยังไม่ถูกวิจารณ์อีกด้วยตราบใดที่เราร่วมมือกับบริษัทร่วมทุนมากพอ อีกไม่นานร้านของเราก็จะมีสินค้าร่วมกันเต็ม ผู้ช่วยพูดอย่างประหลาดใจ ท่านประธานคุณนี่อัจฉริยะทางธุรกิจจริงๆ ผมจะรีบติดต่อแบรนด์หรูทุกแบรนด์ในยุโรป รวมถึงแบรนด์ไลฟ์สไตล์เหล่านั้นทันที แล้วเราจะรีบดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด